สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนรินทร์พารวยวันนี้พาแม่นิดต้องเฮงเพื่อมาจุดโอ้โหลาบขอโชคแม่หมื่นสีครับ กับน้องกุมารครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตามต่อ 16 สิงหาคมนี้ครับ สาธุ สาธุ แม่นิดว่าอะไรนะ เหมือนจะได้เลข ตัวเดียวกับน้องกุมาร
ความรู้สึกว่าไง
ความรู้สึกกับท่านผู้ชม
สัมผัสได้รู้สึกตรงเหมือนกันหรือเปล่านะครับหมายเลขเมหมื่นสี่นะครับอย่างนิ้วดำ
คล้ายๆตัวเดียวกัน
อ๋อเขียนไว้ก่อนแล้วครับ
หกสองแปด
เป็นยังไงมันเห็นรอยเดี๋ยวก่อนเราบอก
นั่น
เห็น
เห็นยังไง เห็นรอยมาก่อนบอก
ใช่
อืมเห็นเลขรอย
ที่เห็นก็คือตัวนี้ แต่มันจะมีคล้ายๆเลขของน้องกุมารก็คือสองตัวนี้
สองแปดบอก
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
แต่เห็นรอยมาแล้วนะครับไม่ได้สัมผัส
อันนี้ เที่ยวลาวก็ได้นะตรงนี้
คือ เห็นยังไงไม่ได้เล่าไปฟังนี่นะครับ
ก็จะเห็น อ่า เป็นเลขลอย
อืม
ส่วนมากเวลาแม่ลง ก็คือไม่ได้ลง ถ้าเราขอเนาะก็จะมีเลขลอยขึ้นมาก่อน ก่อนจุดธูป
อืมมาลอยก่อนแล้ว
นะ แล้วก็ก็จะมีเลขธูปกับเลขลอย ถ้าใครชอบก็เอาไปจับ
เลขละ
ทานไป
ไหนเห็นตรงไหนเลข
เดี๋ยวเราก็แม่
เลขอะไรลูก
เลขอะไร
ไปมองดูสิเลขอะไรทำมือทำมือแล้ว
ฮะ
เห็นเลขห้าแปด
ไหนเห็นตรงไหน
ห้าแปด
กุมาร
ที่ไม้น่ะเหรอ
กุมารเห็นห้าแปด
ไหนชี้ตัวไหนนี่โอ้ที่
เป็นสีสีนั่นเหรอ
เป็นสีเหลืองเหลืองๆเห็นปะ
โอ้มองเห็นห้าแปด
มันเป็นตัวไหนนะลูกนะ
น้องเห็นห้าแปด
ห้าแปด
อืม
เห็นเลขอะไรนะ โอ้ห้าแปดโอ้ชัดเลยห้าแปดครับ
แปด กุมารเห็นห้าแปดกับแม่มือสีนะ
น้องกุมารเห็น
ลองดูน้องฝันมากนะ
แปด
อ่าลุ้นครับเจ็ดสี่ศูนย์ครับ
มาแล้วครับเห็นนิด
อันนี้เป็นเลขลอยหกสองหกสองแปดอันนี้เป็นเลขทูบนะคะ ที่จุดเมื่อกี้เลขทูบสี่อ่าเจ็ดสี่ศูนย์นะคะอืมอ่าท่านใดชอบก็นำไปจัดเนาะเพราะว่าเลขแม่ อ่า ถ้าจับให้หมดเด้อเพราะว่าส่วนมากมันจะออกอย่างนี้ อย่างนี้ บางทีมันก็จะออกอย่างนี้ เลขไม่เยอะ ถ้าจับถูกก็ถูก
แนวนอนแนวตั้งแนวขวางได้หมดเนาะ
แนวนอนแนวตั้ง ได้หมด
อันนี้มีฝันบ่นี่งวดนี้